ท่านประธานคะดิฉันขอหารือเกี่ยวกับปัญหาการจราจรที่ติดขัดในพื้นที่เขตลาดกระบังนะคะดิฉันขอประสานไปยังกทมแล้วก็สำนักงานเขตลาดกระบังนะคะให้ได้แก้ไขปัญหารถติดบริเวณถนนลาดกระบัง 54 ค่ะที่จะเชื่อมไปถึงสมุทรปราการนะคะในขณะที่ฉันได้รับทราบว่ามีการเวนคืน ทางบ้านที่อยู่ติดกับถนนเรียบร้อยแล้วนะคะเหลือเพียงแค่การประมูลแล้วก็การจัดซื้อจัดจ้างที่จะทำให้เกิดการก่อสร้างถนนเพิ่มเติมขึ้นได้ต่อไปจะสามารถแก้ไขปัญหารถที่ติดขัดอยู่ในขณะนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะถ้าเรารีบทำนะคะพี่น้องประชาชนก็จะได้รับการดูแลโดยเร็วค่ะในเรื่องที่2นะคะขอให้ทางกรมทางหลวงค่ะทำงานร่วมกับสำนักการโยธากรุงเทพมหานครแล้วก็เขตลาดกระบังนะคะพิจารณาการสร้างสะพานลอยคนข้ามบริเวณถนนลาดกระบังฝั่งวัดสังฆราชานะคะแล้วก็ฝั่งตลาดบัญญัติทรัพย์ค่ะเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนนะคะใช้ถนนในบริเวณนี้จำนวนมากแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งถ้าหากว่าเราสร้างสะพานลอยได้ก็จะเป็นการลดอุบัติเหตุแล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนด้วยอีกเรื่องนึงค่ะดิฉันขอขอบคุณนะคะทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ค่ะที่ได้จัดรถธงฟ้าราคาประหยัดนะคะลงไปในพื้นที่ตามจุดต่างๆช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามที่เศรษฐกิจฝืดเคืองนะคะสินค้าแพงนโยบายตัวนี้สามารถช่วยได้ค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะดิฉันขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้จัดระเบียบ รถที่จอดอยู่ข้างทางในช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะในสน.ฉลองกรุงนะคะสน.ลาดกระบังสน.จระเข้น้อยนะคะแล้วก็สน.ร่มเกล้ามีรถจอดในช่วงที่เด็กนักเรียนเดินทางเนี่ยค่ะทำให้เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งจึงขอให้ตำรวจได้ลงไปตรวจตาอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะขอบคุณท่านประธาน